ดูเกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโครงการใหญ่ของรัฐบาลนะคะก็คือโครงการ Digital Wallet นั่นเอง ทางกระทรวง ดีอี นะคะก็ชวนประชาชนค่ะสมัครใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐล่วงหน้านะคะก่อนเข้าร่วมโครงการ Digital Wallet ในวันที่ 1 สิงหาคมนี้นะคะก็ จะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนนะคะโดยนายประเสริฐจันทรรวงทองค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดีอี นะคะเปิดเผยค่ะว่าหลังจากที่กระทรวงการคลังได้แถลงรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับการเข้าร่วมโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่าน Digital Wallet หรือว่าโครงการ Digital Wallet นะคะเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยให้ประชาชนกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนนะคะที่สนใจเข้าร่วมโครงการสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมถึง 15 กันยายน 2567 นั้นจากรายงานนะคะการสมัครเข้าใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐของประชาชนก่อนวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 พบว่ามีจำนวนการใช้งานเฉลี่ยนะคะวันละ 50,000 ถึง 60,000 ครั้งขณะที่ปัจจุบันนะคะหลังจากวันที่ 24 กรกฎาคมเป็นต้นมานะคะก็พบว่ามีจำนวนการสมัครเข้าใช้งานเฉลี่ยวันละ 800,000 ถึง 900,000 ครั้งค่ะกระทรวง ดีอี ก็ขอแนะนำให้ประชาชนกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนนะคะที่สนใจเข้าร่วมโครงการสมัครใช้งานนะคะพร้อมยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันทางรัฐล่วงหน้าเพื่อความสะดวกในการใช้งานก่อนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะคะก่อนวันที่ 1 สิงหาคมนี้นะคะซึ่งคาดว่าในช่วงวันที่เปิดให้ลงทะเบียนนะคะก็คือวันที่ 1 สิงหาคมถึง 15 กันยายน 2567 จะมีจำนวนการสมัครเข้าใช้งานถึงวันละประมาณ 5 ล้านถึง 6 ล้านครั้งนะคะหากประชาชนมีข้อสงสัยหรือว่าต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ Digital Wallet ก็สามารถที่จะสอบถามได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่าน Digital Wallet นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 1111 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะอันนี้เป็นสายด่วน Digital Wallet นะคะโดยกระทรวง ดีอี ก็ได้เตรียมเจ้าหน้าที่นะคะรองรับการทำงานของระบบไว้กว่า 500 คนค่ะเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกนะคะแก้ไขปัญหาแล้วก็ตอบข้อสงสัยในเรื่องของการลงทะเบียน Digital Wallet ให้กับประชาชนค่ะก็ไปโหลดแอปพลิเคชันมาก่อนได้เลยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องแบบว่าแย่งกันเข้าใช้งานในช่วงที่เปิดให้ลงทะเบียนนะคะในช่วงวันที่ 1 สิงหาคมถึง 15 กันยายน 2567 ค่ะ
ครับผมก็ไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับ